รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
เต๋อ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  อายเขา พอไหม พอแล้ว
อะไรอะไรทำไมอ่ะ
เขายืนดูกันเต็มเลยแล้วเราก็ร้อนมากด้วยตอนเนี้ย
<laughs> ถอยแค่ร้อน หลังกับหน้าเราไหม้หมดแล้วตอนนี้
สวัสดีคุณผู้ชมดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเปรี้ยวปากเช็คอินมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วเช้าอาทิตย์ชิวๆแบบนี้นะครับก็พาคุณผู้ชมนะครับออกมาเที่ยวที่แบบอ่ามันแนว street street เท่ๆนิดนึง
ใช่ที่เราเลือกมาที่แบบเท่ๆแบบนี้นะคะเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญค่ะที่เป็นสาวหน้าหวานชื่อก็หวานนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงแบบเท่ๆลุยๆ
ครับ อืม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ย
สวัสดีค่
ผมสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ ขอต้อนรับน้องน้ำตาล พิจักขณาค่ะ
สวัสดีครับน้องน้ำตาล
ค่ะสวัสดีค่ะ
คือเข้ามาคิดว่านักท่องเที่ยวเลยอะ
ใช่โอ้โหเดินส่องมาเลยอ่ะแล้ว
เดี๋ยวเซโอ
เออไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้แต่วันนี้ดู
ครับผม
พร้อมมากนะจัดเต็มมาก
พร้อมมากค่ะ
มีกล้องเกิ้งสะพายสะเพยเรียบร้อย
ปกติเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วแต่ว่าที่จริงอะแนวเนี้ยถ่ายฟิล์มน่าจะสวย
ครับ
โอ้ยเป็น
เออเพราะดูแบบเป็น
อ๋อ
คนชอบจริง
street street อย่างนี้
โอ้ยนี่นี่ของจริงนะของจริงแล้วแล้วปกติเราได้มีโอกาสแบบมันมาถ่ายแนว
ค่ะ
street บ้างไหม
มีบ้างค่ะที่จริงก็แบบว่าเหมือนทำช่องของตัวเองใน YouTube นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อฮะ อ๋อเหรอ
อุ้ย
ชีวิตหลงเที่ยวก็จะทำก็เป็นแนวท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติ
อ๋อเหรอ ครับ
ค่ะ
เป็นคนชอบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยอย่างไปต่างประเทศไปไหนก็จะไม่เที่ยวกับทัวร์อย่างเงี้ยก็คือวางแผนเองลุยเองลุยมากครับผม
อ๋อเที่ยวเองลุยเอง street ไปเลย
โอ้ยเหมาะมากเลยอ่ะ
และเอ่ออาหารแนว street ก็ทานไหม
ชอบค่ะชอบแบบว่าเดินไปเที่ยวไปกินไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีร้าน
อืม
ร้านหรูๆไม่ได้แบบจะอร่อยเสมอไปนะพี่
เออจริง
จริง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 
อืมบางทีแบบเราต้องเข้าสู่ความแบบ local แบบ
ดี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 
อินอินอิน
<laughs> เออ
ดี
inner เขาใช่
อินมาก
องค์ลงดีได้ครับ
มาก ใช่ใช่ inner เขาค่ะ
แต่จริงๆเพราะว่าเนี่ยเราก็ได้ทำการหาข้อมูลเกี่ยวกับน้ำตาลมานะครับเพราะ
อ่าอ่า
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเราก็เลยจะมาเอาใจน้องน้ำตาลนะครับกับธีมของเราในวันนี้คือเช็คพิกัดหวานเท่แซ่บ
อืม อืมหวาน
หวาน
หวาน
เท่
เท่
โอ้ยดีด
ได้มาแล้วมือเดียวมือเดียวได้หมด
ี ตัวไหนลองสิหวานเท่แซ่บมาหวานเท่
อ่ะหวานหวานหวาน หวาน แซ่บ
โอ้ นี่แหละครับสาวๆครับ ถ้าพูดถึงร้านอาหารสตรีทฟู้ดที่แบบฉับไวอร่อยทันใจต้องร้านนี้เลยครับคั่วไก่ไอ้เครา
อื
โอ้โ
ม
นี่
ห
เดินเข้ามานี่คือแบบกลิ่นตามกลิ่นมาเลยนะพี่
ร้านนี้
กินได้เลยนะฮะ
แม่เสียดายของผมยัง
กินได้เลยค่ะ
มาเสิร์ฟแล้วครับ
ไม่มา อ้าว
อ้าว
โอ้สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
สวัสดีค่
ะ
รับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชฟโอ๊ตครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่ถ้าเห็นอย่างนี้ก็คือคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อร้านว่าคั่วไก่ไอ้เครา
เข้าใจเลยอ่ะ
เก็ตเลย
ฮะ
เออ
ร้านนี้มายังไงครับที่มาเกิดขึ้นได้ไง
เดินเข้ามาในซอยเนี่ยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอบคุณมากค่ะ
ล้อเล่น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 
มาเปิดมาเปิดได้ไงคะ
ก็พอดีก็มาแล้วก็มาดูอัดลาวดูพื้นที่ว่ามีอะไรขายบ้างไม่มีอะไรบ้างคิดไปคิดมาชอบกินเส้นมีเส้นอีกนอกเหนือจากผัดไทยหรือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ครับ ครับ อ่า
ค่ะ
อืม
ก็เลยได้กำเนิดคั่วไก่เป็นน้องใหม่ไอ้เคราขึ้นมา
อ๋อ
อื
อ๋อ
อะไร
อืม ซึ่งมันมีหลายแบบมากอย่างของจอยคือเป็น
ม
ครับ
แบบคั่วไก่แบบ original
ใช่ครับแต่เราเรา present การเสิร์ฟแบบใหม่โดยการที่
เราจะมีสูตรของเรา
ค่ะ
ว่าห่อไข่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
อ๋อ เป็นแบบห่อไข่มาเลย
ห่อด้วยไข่ ก็จะเป็นเหมือนไก่หมักแบบแล้วก็มาคั่วกับเส้น
ใช่ครับ ใช่เป็นไก่หมักเป็นอะไรเงี้ยใช
อ๋ออืม
่ ก็ยังคง concept การคั่วให้มันไม่ไหม้กลิ่นกระทะติดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมแ
ครับอืม
อ๋อใช่
ต่เราก็นำเสนอการเสิร์ฟเป็นในแบบยุคใหม่
ฮะอ๋อ
ค่ะ
ดูแบบดู in trend ขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละ
แต่เห็นบอกว่าทีเด็ดมีเรื่องของวัตถุดิบด้วย
<coughs> ใช่ครับเรื่องวัตถุดิบ
ครับ ครับ
ก็อย่างเส้นเราใช้เส้นสดอ่าแล้วก็หมูกรอบที่เราใช้ก็เป็นเจ้าที่อร่อยเป็นรู้จักกัน
ครับ นี่
อ๋อคืออันนี้
นิวดวงดีเป็นรุ่นพี่
ค่ะ
อ๋อ
ร้านนี้ฮะ
อันนี้ต้อง
หมูกรอบอร่อย
นี่ทานทานได้เลยไหมฮะ
ได้เลยได้เลยครับทานได้เลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ทานทานไงดี
อันนี้อันนี้ก็แค่บีบมะนาว
อันนี้ บีบมะนาวครับผม
อันนั้นคืออะไรคะของ
อืม
คั่วพริกเกลือหมูกรอบครับ
เต๋ออะ
ว้าวคือพริกเกลือด้วย
โอ้ย โอ้ยชื่อฟังดูดีมากอ่ะ
จริง อัน
แล้วก็
น่า
นี้คือเป็น
คลุก
กินด้วย
สูตรของเขาเลยเนอะไม่เคยเห็น
ขออนุญาตนะครับ
คลุกให้เข้ากันถ้ารสชาติยังไม่ครบดีซอสพริกเนี่ย
ครับ นี่ก็เติมเข้าไปเนาะ
อืม
อ่าครับผมคลุก
รู้สึกเหมือนคั่วไก่มันต้องใส่ซอสพริกหน่อยเนาะมันถึงจะแบบว่า
ใช่ครับใช่ใช่แล้ว
เนาะเนาะ
ของตานี่คือเป็นเส้นกรอบซีฟู้ดใช่ไหมคะ
เด็ดมาก ใช่ครับเส้นกรอบนี่ก็คือเราการันตีว่ากรอบถึงครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีเลย
ครับ
โอ
อืม
กรอ้บไหมคะกรอบอยู่ไหมคะ
เอาเหรอ กรอบไหมกรอบไหม
กรอบอืมปลาหมึกก็กรอบ
ใช่แต่มัน
อ่าอ่า
นะ
มันเป็นปลาหมึกกรอบ
กรอบ
อ่า
ครับ
ทุกอย่างเลยอ่ะ
อ่าอ่าครับ
ไม่ใช่
อ่าฮะ
บางที่ซีฟู้ดเขาจะเป็นแบบลวกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือ
อ๋อ
อ๋อเขาเหมือนคั่วให้
อ๋อ
ทุกอย่างกรอบ
กรอบใช่ไหม
ครับ
ด้วยหมด
ใช่ครับใช่
โหดี
คือ
อืมดี
มากเลย
ในวัตถุดิบที่มีคุณภาพจริงๆแต่
จังเลย
ใช่แล้ว
confirm นะเราชิมมาสองจานแล้วอร่อยมาก
ดีดีอร่อยอร่อย
อร่อย
ครับ
จริงๆ
อร่อย
ขออนุญาตทานเลยนะค
ครับผมโอ
ได้ครับพี่จอย
ะ
เคครับ
ครับพี่จอย
ค่ะขอบคุณนะคะ
ผมขอบคุณมากขอบคุณเชฟมากครับขอบคุณครับ
ครับขอ
อร่อยอ่ะ
ขอตัวไปทำอาหารต่อ
ได้
ค่
อ๋อ
เลยครับ
ได้ครับ
ได้เลยค่ะ
เอา
ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม โอ้โห
ใช่
คือจะบอกว่าของผมอะที่เป็นแบบคั่วพริกเกลือครับคือเหมือนเขาไปคั่วพริกเกลือจริงๆรสชาติมันจะมีแบบความแบบเผ็ดความเค็มแบบโอ้โหจัดจ้านมากเลยอะ
อืม
ลองชิมไหมคะหมูกรอบ
อืมโอ้เชฟโอ๊ตครับ
ครับ
อืม
เป็นไงบ้างพี่ทานหมดไหม
อย่าเรียกว่าหมดเลยคือใจคอผมเนี่ยอยากจะเบิ้ลในสักสามสี่จาน
โอ้โหสุดยอด
เพราะ อร่อยมากจริงครับอร่อยขนาดนี้นะครับผมก็มี gift set ผลิตภัณฑ์ Healthy Fit ตราเด็กสมบูรณ์ทางเลือกเพื่อคนรักสุขภาพนะครับมอบให้กับเชฟโอ๊ตเพื่อเพิ่มความอร่อยด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่ครับ อ่ะเชฟโอ๊ตฝากร้านเลยครับ
ครับผมผมคั่วไก่ไอ้เครานะครับร้านเราเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ
ครับ
หยุดทุกวันอาทิตย์ครับแล้วก็รบกวนติดตามเพจร้านได้ที่ The Beard Boy สองพันสิบแปด ครับติดตามข่าวสารเราได้เปิดไปกี่โมงวัตถุดิบมีอะไรเหลือบ้างติดต่อได้เลยครับขอบคุณครับ
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ
ร่วมเช็คอินโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวอิเล็กโทรลักซ์ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
เดี๋ยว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 สาวๆ เมาส์อะไรกันจะขาดเต๋อ ฉันทวิชช์ไว้ยังไง เรื่องเมาส์นี่ขอให้บอก
ใช่เพราะเต๋อที่เมา
จอย ไม่ได้มีแค่เต๋อ ฉันทวิชช์ที่จะเมานะครับ วันนี้พาเพื่อนมาร่วมเมาด้วยอีกคนหนึ่งเจ้าของร้านคุณสงกรานต์ครับเชิญโอ้นี่
ค่ะ นี่ค่ะ เย้
สวัสดีครับ
มาพร้อมเมนูเด็ดเลย
ใช่ อันนี้เป็น
โอ้
signature ที่ร้านครับผม
โอ้ยครับ
โอ้โห มันคืออะไรคะ
นี่ฮะมันคือสามชั้นตลบแจ่วครับ
นั่งเลยครับนั่งเลยครับ
อ่าครับ
สามชั้นตรบแจว
สวัสดีเป็นทางการด้วยนะ
ตาตานะเป็นคนอ่อนน้อมมาก
โอ้โหน้อมน้อมมาก
เป็นคนมีมารยาทเป็นคนมี
เลยอ่ะ
ครับ
มารยาทครับ
เต๋อเรียนรู้ไว้นะ
จอย
ฮะ
เราต้องระมัดระวังเนี่ยเดี๋ยวคนผู้ชมก็จะเชื่อว่าเราเป็นอย่างนั้นจริง
อร่อยมาก
ไหนๆก็ยกจานนี้มาแล้วแนะนำจานนี้ก่อนเลยค่ะ
ๆอ่าครับ
จานนี้เป็นหมูกรอบสูตรของทางร้านครับ
แสดง
แล้วก็เราราดน้ำจิ้มแจ่วสูตรของทางร้านเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าหมูกรอบเนี่ยผม
ครับ
ผมหาวิธีทำนานมากกว่าที่ที่จะได้แบบเนี้ย
อ่ะมันนี่คือสูตรของสงกรานต์จริงๆเหรอ
ใช่ ใช่ใช่ผมผมเป็นคนทำหมูกรอบเอง
ขออนุญาตนะ
ทำไงให้อร่อยอ่ะ
จอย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 เขาบอกเขาหาวิธีตั้งนานมากคุณจะมาเอาเคล็ดลับเขา
<laughs> ลองลองชิมดูครับ คือคือไม่ไม่ได้ห่วงพี่แต่หลังไมค์ได้ไหม
อ๋อ นี่นี่นี่คุณสงกรานต์แนะนำร้านก่อนครับว่าตอนนี้คือ
ครับ
ร้านที่เรามาเปิดนี่เป็นสาขาที่ไหนชื่อร้านอะไรยังไงนะครับ
ที่เรานั่งกินกันอยู่นี่คือสาขาที่สองฮะชื่อร้านกินตำยี่สิบสาขาสายไหมนะครับผม
อืม
หมายถึงว่าตำยี่สิบนี่คือยังไงอะคะ
ตำยี่สิบคือจะมีเมนูยี่สิบบาทอยู่ในร้านฮะส้มตำยี่สิบบาท
เช่น
เช่นตำขนมจีนเนี่ยครับ
อืม
ตำไทยอย่างเงี้ยยี่สิบบาท
อืม
จะมีสะจะมีสามเมนูที่ราคายี่สิบบาทคือตำไทยตำลาวตำขนมจีน
อืม
ค่ะ
อันนี้ครับยี่สิบป่ะครับ
อันนี้ สองพัน ครับ
โอ้ย เฮ้ยดูดีเนาะ
หยอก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 
เออมีอะไรอีกบ้าง
นี่ที่ผมกำลังทานอยู่นี่คืออะไรครับ
อืม
อันนี้คือตำยำปลาร้าทะเลครับผม
ค่ะอืม
อืม
เฮ้ย
อืมแซ่บมากจอยต้องชอบแน่เลยอ่ะ
แต่
ผมอยากให้ลองชิมไก่ครับ
ใช่
ได้ครับได้
ใช่
ค่ะ
ไก่นี้เราเลี้ยงเองใช่ไหมคะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ได้เลี้ยงครับ
อ๋อโอเค
ก็เคยแบบว่ามาแบบมาละ
ไก่ย่างนี่เราหมักกันเองครับน้ำจิ้มนี่ก็ตีกันเองครับคือไม่ได้ตีน้ำจิ้มนะตีคนขายแล้วก็ขโมย
ครับ หมายถึงว่าโขกเขิกเอาเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวโอ้ยตายแล้ว
ผสมเองมาปรุงเองปรุงเอง
โอ้โห
เออ
นี่
อืม
อุ้ยเฮ้ยขอบคุณมากเดี๋ยวเดี๋ยวผมตักเองก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ
ไก่อร่อยไก่อร่อยแล้วแบบ
ไหนๆก็ไหนๆเลย
ปกติเรากินไก่บางที่จะอร่อยแบบแค่หนังที่เขาหมักแต่ว่าอันนี้คือแบบว่ามันซึมเข้าไปในเนื้อด้วย
อืมไปร้องเพลงที่รามปะ
ไม่ครับมันจะเกินราคาอาหารนะครับประมาณนั้น
ชัดเจนเพราะว่านี่นี่เขาแค่ยี่สิบไง
เฮ้ยทำไมเราคิดเงินทุกเรื่องเลยอ่ะ
อ้าวคุณสมัยนี้เนอะแต่ต้องบอกว่าอร่อยทุกเมนูเลยนะครับอยากให้คุณผู้ชมได้มาทานกันนะครับลองโหวตกันเข้ามานะครับว่าเมนูไหนนะครับเป็นเมนูเปรี้ยวปากสำหรับคุณนะครับเมนูที่คะแนนสูงสุดสองสายแรกนะครับรับ
ค่ะ
voucher อิ่มฟรีนะครับมาทานแบบพวกเรานี่มาทานที่ร้านได้เลยครับ
ค่ะ
ครับผม
คือแบบว่าเหมาไปได้ทั้งวันเลยค่ะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 คุยกับเขาด้วย
เอามื้อเดียวก็พอ
อ๋อ
เอามื้อเดียวก็พอ
งั้นช่วยฝากร้านหน่อยดีกว่าค่ะ
อ่าครับ
ก็ฝากด้วยนะครับกับร้านกินตำยี่สิบครับมีสองสาขานะครับผมที่ปากเกร็ดนะครับผมเปิด สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มฮะแล้วก็ที่สาขาสายไหมนี่ครับผมเปิด สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มนะครับผมก่อนถึงสายไหมหกสิบห้าครับร้านอยู่ซ้ายมือครับ
ควันหลงวันเด็กเพิ่งผ่านไปเมื่อวานนี้เองนะคะ วันนี้เนี่ยออนเลยมีเมนูมาเอาใจเด็กๆกันซะหน่อย กับมอสซาเรลล่าชีสสติ๊กแบบไร้น้ำมัน เด็กๆ แล้วก็คนรักชีสต้องชอบแน่นอนค่ะ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่นะคะเตรียมปากกากระดาษมาจดสูตรรอไว้ได้เลยค่ะ เมนูนี้ขั้นตอนง่ายมากๆนะคะ แล้วก็มีวัตถุดิบที่ใช้แค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองค่ะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ไข่ไก่ แล้วก็เกล็ดขนมปังรวมไปถึงมอสซาเรลล่าชีสค่ะ ขั้นตอนนะคะก็คือหลังจากออนตีไข่เสร็จแล้วเนี่ย ออนจะเอามอสซาเรลล่าชีสไปชุบกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็นำไปชุบไข่ไก่ค่ะ ออนจะทอดมอสซาเรลล่าชีสสติ๊กด้วยเตาไมโครเวฟเครื่องนี้ค่ะ ที่มีเทคโนโลยี Air Cook นวัตกรรมทอดไร้น้ำมันที่มาพร้อมกับตัวเครื่องไมโครเวฟ สามารถใช้คู่กับฟังก์ชันทอดที่มีมากถึง สิบสี่ เมนูทอดอัตโนมัติ ให้เราได้อิ่มอร่อยกับอาหารจานโปรดและปลอดภัยต่อสุขภาพอีกด้วยนะคะ มอสซาเรลล่าชีสสติ๊กแบบไร้น้ำมันนี่เป็นยังไงคะ น่าทานไหมล่ะคะ รับประกันค่ะว่าเด็กๆต้องฟินกันแน่นอน อิ่มท้องแล้วถึงเวลาใส่ใจสุขภาพเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันมีผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะออนเลยอยากทราบว่าสาเหตุที่ทำให้เราป่วยเป็นโรคเบาหวานเนี่ยเกิดจากปัจจัยอะไรได้บ้างล่ะคะ
ในคนที่เป็นเบาหวานนะครับก็จะมีความเสี่ยงนะครับภาวะน้ำตาลสูงในเลือดแล้วก็ในระยะยาวเนี่ยจะทำให้มีการทำลายของหลอดเลือดและเส้นประสาทแผลเบาหวานที่เท้าเนี่ยมักจะเกิดในคนที่เป็นเบาหวานมาค่อนข้างนานครับมักจะมีภาวะเท้าชาด้วยจะทำให้เกิดการขาดความระแวดระแวดระวังนะครับแล้วก็มีความชะล่าใจนะครับ คิดว่าแผลเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นอะไรมากรักษาด้วยวิธีการปกติทำความสะอาดแผลแล้วแล้วแผลไม่หายภายในหนึ่งสัปดาห์คุณต้องรีบมาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยด่วนครับปัจจุบันเนี่ยการรักษาเนี่ยมีนวัตกรรมการรักษาโดยใช้การเจาะเพียงเข็มเล็กๆนะครับเข้าไปที่บริเวณขาหนีบแล้วก็ทำการขยายหลอดเลือดจากข้างในคนไข้อยู่โรงพยาบาลไม่นานมีแผลค่อนข้างเล็กครับพอหลังจากที่เรารักษาด้วยการขยายหลอดเลือดแล้วเลือดจะไปเลี้ยงเพียงพอแล้วก็สามารถให้รักษาให้หายได้ครับ
แผลเบาหวานที่เท้านะคะ ถือว่าอันตรายเหมือนกันสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ถ้าเป็นขึ้นมาเนี่ยก็ควรจะรีบมาพบแพทย์ จะได้รักษาได้ทันและถูกต้องค่ะ หลังจากนั้นผู้ป่วยก็สามารถดำเนินชีวิตได้เป็นปกติเลยละค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ร่วมเช็คอินโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์
เดี๋ยวนะเราแต่งให้จอยใช่ไหม
ใช่
มันตัวนี้ต้องมาละ
อันนี้ไม่ใช่ไม่บอก
This is so you come on เย้
เต๋อ
เราเข้ามาไม่ว่าใครก็ต้องสาวแตกเพราะที่นี่เอาใจสาวหวานโดยเฉพาะ ดูดูความหวานดูความน่ารักดู detail ทุกอย่างนะครับนี่ที่นี่ก็เป็นริคาเฟ่นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นเหมือนโรงงานในการปล่อยพลังงานเลยนี่
พลังงานอะไรคะ
พลังงานในสายแบบเหมือนแบบเราอาจจะทำงานมาทั้งวันเหนื่อยเรามาที่เราสามารถปล่อยพลังงานทุกอย่าง
อ่า
อ๋
ได้
กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งอะไรอย่าง
อ
ใช่ใช่
เงี้ยมองไปทางไหนก็แบบน่าขโมยไปไม่ใช่
เดี๋ยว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 
น่ารักโอเคไม่ก็คือน่ารักอะไรอย่าง
อ่า
ค่ะ
งี้ชอบชอบ
ฮะ ครับต้องบอกว่าเจ้าของร้านนะครับ คือทำงานในสายครีเอทีฟมา สิบ ปีเลย เจ้าของร้านคือพี่ลีนะครับ ซึ่งพี่ลีมาแล้วนี่
เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ลี
สวัสดี
สวัสดีฮ
สวัสดี
ค่ะ สวั
ะ
ครับ
สดีค่ะ
เอาเค้กก้อนเมฆมาให้ค่ะ
ว้า
น่ารักมาก
เฮ้ย
ว
เลยพอเห็นเจ้าของร้านใช่มันดูเข้ากันมากเลยอ่ะ
ใช
ใช่ใช่
่
เนาะคือแบบว่าไหนๆพี่ลิมาแล้วนะคะ
ครับ อ่าฮะ
ช่วยตัดสิน
ค่ะ
ค่ะ
หน่อยได้ไหมคะว่าแบบ tray art ของเราสามคนเอาเอาจากใจเลยนะ
อืม จัดเทรกัน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะเทร
ใช่ค่ะว่าชอบอันไหน
ครับ
ค่ะ
มากที่สุดค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าให้เราเลือกแบบปราดเดียวเลย จริงๆเราเล็งมั้งแต่ตอนที่เรากำลังเดินเข้ามาแล้วมันจับลูกตาเลยใช่มันกระแทกตาคือชิ้นนี้ค่ะ
เฮ้ย Impact เราเหรอเฮ้ยจริงไหมเนี่ย ครับ
ค่ะ แต่ว่ามีมีเหตุและผลจริงๆงานครีเอทีฟทุกงานมันไม่มีผิดไม่มีถูก
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ไม่มีสวยสุดหรือแย่สุดค่ะ เพียงแต่ว่ามันน่าสนใจแต่จริงๆตอนแรกนึกว่าเป็นนึกว่าเป็นคือนึกว่าตรงหน้าคือของคนนั้นจัด
อ๋อ อ๋อนึกว่าเป็นผมจัด
อ๋อเอ้า
ใช่ใช่ใช่ซึ่งไม่ซึ่งไม่ได้คิดอะไรแล้วคือแบบปุ๊บก็แบบ
<laughs> เดี๋ยวนะหมายถึงว่าจอยจัดอันนั้นเหรอ
เอาอย่างนี้พี่ลีคะแนะนำเมนู
ค่ะ
อ่ะอ่ะโอเคโอ
เลยดีกว่าค่ะ
โอ
เคโอเค
ดีค่ะ
เคค่ะ
จะมีแนะนำ
ที่นี่ก็จะมีตัวเค้กก้อนเมฆนะคะอันนี้เป็นเป็นตัวมูสอัญชัน
ครับ ครับ น่ารักจัง
ก็คืองานในนี้ค่ะ คอนเซปต์ของของกินมันจะมี layer เพราะเราเป็นคนชอบ detail
อ๋อ
ดังนั้นในแต่ละชิ้นมันก็จะมีความรู้สึกที่กินเข้าไปแล้วมี texture มีความกรุบแล้วก็มี doodle cake ที่ใช้บีทรูทใช่
ครับน่ารักครับ ดูเดิลเค้ก
doodle เนี่ยก็คิดคอนเซปต์มาจากว่านี่ไงวาดรูปนี่เป็นคนทำกราฟิกไม่เก่ง และทำ art ไม่เป็นต้องแปะค่ะ
อืม
ก็เราก็เราก็วางใช่ให้มันสนุกได้
อ๋อครับอ๋อ
แล้วก็ทรัฟเฟิลค่ะเป็น Belgian ช็อกโกแลตกว่า
อ่ะครับ ทรัฟเฟิล
หกสิบเปอร์เซ็นต์ข้างในก็จะไส้เข้มๆ แน่น ๆ เลย แล้วก็เคลือบข้างนอกต่างกัน
ค่ะ
ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มีอาหารมีไอศครีม
เรียกเป็นแบบคาเฟ่ที่แบบเรียกว่า create มากๆนะคะ
อืมนะครับ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
พี่ลิ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
พี่อมมี่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะเหมือนมันมีหลาย texture ในนี้มากมีแบบ
ใช่
หลายอย่างมันคืออะไรครับเนี่ย
เขาชื่อว่าน้องช็อกโก้คุณโทมัสค่ะ ก็จะมีแบบว่ามีหลากหลาย
อ๋อคุณโทมัส
อ้าวของน้องปานะคะก็จะ
อืม
ค่ะ
เป็นนมใบเตยเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะอืม
โหว้าวมาก อืม
คือหอมใบเตยมาก มีความแบบว่าหอมมันแล้วก็แบบนมด้วยอะไรด้วย
ค่ะนี่แล้วของจอยนะคะ
ของจอยครับกาแฟฟักทอง
อืม
อืม
ใช่เลยว่าฟักทองมีประโยชน์
Coffee Pumpkin ใช่ครับ
คือมารวมกับกาแฟที่แบบมีความเข้มข้นมันก็คือเรียกว่าครบเครื่อง
ใช่
ก็คือพี่จอยคือผู้หญิงครบเครื่อง
ใช่
ขอบคุณมากค่ะน้องปา
ใช่ครับโอ้คุณรีบคุณรีบ present มาก่อนเลยเนาะ
น่ามามากใกล้ด้วยอยู่ในเมืองด้วยนี่แค่
ค่ะ
ขออนุญาตทานนี้ไปด้วยนะ
ลาดพร้าวซอยสิบแปดเองค่ะอยู่ติดกับสตูดิ
ค่ะ
จ้ะ
โอเลย G Village ค่ะ
เนาะก็แบบสามารถแวะมาได้รับรองว่า
ใช
ค่รับ
มาแล้วจะได้แบบพลังงานดีๆกลับไปแน่นอนแต่ทางขนม
อืม
อุ้ยขนมอร่อยอ่ะ
จะบอกคุณผู้ชมนะคะว่า
โอ้ยอร่อยทุกอย่างเลยครับ
จริงๆเข้ามาในนี้ไม่ใช่แค่เด็กๆเนาะแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ผู้ใหญ่เองแต่เชื่อว่าผู้ใหญ่ทุกคนมีความเป็นเด็กในตัวซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามาที่นี่เราก็จะรู้สึกมีความสุขจริงๆ
อืม
ใช่
อืมแล้วก็ดูคือดูดิเค้กหวานๆพูดถึงเรื่องหวานๆ
อืม
ค่ะ
โอ้ยเข้าอย่างนี้ได้เหรอ เข้าอย่างเข้าอย่างนี้ได้เหรอ
ใช่รู้เลยอะ รู้ป่ะพูดถึงเรื่องหวานๆใช่ป่ะเราก็ต้องแบบว่า
อ่าเรื่องอะไรเรื่องอะไร
คุยเรื่องหวานๆ
อ๋ออ่ะยังไง
เพราะว่าเราก็แบบตามดูไอจีเขาไงต้องอัปเดตเรื่องแบบนิดนึงเนาะน้ำตาลเนาะ
อืม อ่ะอ่ะอ่ะ
ค่ะ
เออเออ
เป็นไงบ้างคะหวานไหม
เล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็นานๆทีค่ะ
อืมเขาก็
อ๋ออ๋อเหรอครับ
ใช่
เห็น
นานๆทีอะไรเงี้ยเราเราคือก็หกปีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบมี moment นิดนึงอะไรเงี้ยนี่ก็ให้มันกระชุ่มกระชวยหัวใจหน่อย
อืมอืมอืม โอ้ ยชอบคำว่ากระชุ่มกระชวย
<laughs> ปกติเราเขาจะเป็นคนแบบว่า
อืม
นิ่งๆ เงียบๆ แบบอารมณ์แบบลุงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกเรียกเขาว่าลุงได้ไหมหรือว่าแบบเกิดเขาอารมณ์ลุง
ก็ ก็เรียกคือด้วยความที่เขาอะห่างกับตาลเก้าปีแปดเก้าปีอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกแบบมีเป็นเพื่อนก็ได้เป็นพี่ก็ได้เป็นพ่อก็ได้เป็น
พี่ว่าเต๋อจะเข้าใจความรู้สึกนี้มากเลย
เหรอคะพี่เต๋อเป็นยังไงคะ
กี่ปีนะกี่ปีนะ
ประมาณเก้าปีครับ
โอ้ยเท่ากันเลยอะ
อืม
สำหรับคนทุกคนที่อยากมาทานที่ร้านนะฮะ
อ้าวทำไมเราข้าม
น้องบอกไปแล้วไงลาดพร้าวสิบแปดน้องบอกไปแล้ว อ่ะเต๋อเต๋อถ้าจะจะแก้เขินก็ถามเรื่องละครไปเลย
เออได้นี่ดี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  ถามน้องตาลดีกว่าเรื่องละครตอนนี้ครับ
ก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องลิขิตแห่งจันทร์อยู่ค่ะก็มีสองภพเป็นในยุคปัจจุบันแล้วก็สมัยกรุงศรีอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบสลับภพสลับชาติกันเรื่องนี้ก็คือบูเต็มตัว
เป็นบูด้วย
บูมาก
แต่ว่าเห็นว่านอกจากงานละครแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวด้วยใช่ไหมครับ
ก็ทำกับคุณเขา <laughs> ทำกับคุณลุงค่ะก็เป็นฟันฟองค่ะเป็นแบบว่าแบบฟอง bubble bath อะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝากไปด้วยนะคะเป็นสาวเก่งที่ว่าครบเครื่องเลยไม่ว่าจะเป็นทำงานหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวขอให้ประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ที่ปากกับเรา
happy มากมาอีก
มานะมานะมานะอยากให้มาอยากให้มา
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเรื่องกินเรื่องเที่ยวต้อง
เปรี้ยวปากเช็คอินสำหรับวันนี้
สวัสดีครับขอบคุณน้องน้ำตาลด้วย
ขอบคุณค่ะ
เปรี้ยวปากสัปดาห์หน้าต้องห้ามพลาดกับหลากหลายของดีที่พิษณุโลกไหว้พระพุทธชินราชแล้วไปแวะซื้อของฝากขึ้นชื่อต่อด้วยพิสูจน์ความอร่อยด้วยก๋วยเตี๋ยวห้อยขาระดับตำนานบอกเลยว่าพลาดแล้วจะเสียใจ